สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สดนะคะ ฟ้าผ่าเปี้ยงเปียงเปียงเปียง
ครับผม
กวางค่ะ
พัดครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับเราสองคนมาพร้อมกับการไลฟ์สดกันอีกแล้วนะครับมีอะไรพิเศษมาฝากท่านผู้ชมบ้างครับคุณกวาง
ค่ะก็สำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็พิเศษสำหรับผู้ชมที่คอยตัว New Mitsubishi Xpander ของเรานะคะ ประสบการณ์ใหม่อ่ะเป็นไปได้มากกว่าตัวใหม่นะคะพรุ่งนี้จะได้พบแบบสัมผัสกันจริงเลยค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีงานเปิดตัวกันแล้วค่ะพี่พัฒน์สำหรับคุณผู้ชมที่อยากรู้ว่าสวยแค่ไหนพรุ่งนี้เรามาเชิญชมที่งานเราได้เลยนะคะ
ครับผมและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับ New Mitsubishi Xpander นะครับตัวใหม่ก็พร้อมให้ทุกท่านทดลองขับแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ ก็สำหรับ New Mitsubishi Xpander ของเรานะคะ ขอบอกถึงสเปคที่มาใหม่เลยค่ะ ภายนอกก็มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะ พร้อมอัลลอยสวยงามทันสมัยอีก แล้วก็ยังมีครีบฉลามอยู่ข้างบนด้วยค่ะ
และสำหรับภายในนะครับผมเราก็มาพร้อมกับกราฟิกดีไซน์ลายใหม่นะครับตกแต่งบริเวณแผงหน้าปัดและก็แผงประตูนะครับเบาะที่นั่งนะครับผมปรับพับได้หลายรูปแบบนะครับสามารถจัดสรรพื้นที่แล้วก็บรรทุกสัมภาระภายในในห้องโดยสารได้ตามต้องการเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับมีช่องกระจายกระแสไฟฟ้าถึงสามตำแหน่งเลยนะครับผมถือว่าเหมาะสมกับการเดินทางมากๆเลยครับเพราะว่าเวลาแบตมือถือหรือว่าแท็บเล็ตหมดนะครับผมก็สามารถชาร์จพร้อมๆกันได้หลายเครื่องเลยครับ
ค่ะก็สำหรับ New Mitsubishi Xpander ของเรานะคะ สามารถสร้างความโดนใจเพิ่มเติมได้อีกจากชุดแท้แต่งด้วยนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็จะมีชุดคิ้วกันศาสตร์ด้วย ชุดแต่งชายกันข้างชนนะคะ ชุดแต่งชายกันชนหน้า แล้วก็โลโก้บนฝากระโปรงหน้าของเรานั่นเอง ชุดตกแต่งอะค่ะชายกันชนหลังชุดแต่งฝาน้ำมันแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็กล้องบันทึกหน้ารถด้วยค่ะ เห็นแล้วอยากได้มากเลย ใช่ไหมคะพี่พัฒน์
ใช่ครับผมแล้วก็สำหรับราคาเริ่มต้นนะครับผมจะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับก็จะมีในส่วนของสีขาวนะครับแล้วก็จะเป็นสีเงินแล้วก็สีเทานะครับแล้วก็สีดำนะครับ
ค่ะก็มาถึงอีกความสำคัญหนึ่งนะคะ ที่อยากจะบอกท่านผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ แคมเปญและโปรโมชั่นสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะคะสำหรับเดือนนี้ก็มีทั้งดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ หรือเลือกทองคำหนักสองบาทก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า ซึ่งต้องบอกว่าเราใส่ใจแล้วก็จัดโปรทุกอย่างมาเพื่อคุณผู้ชมกลุ่มทุกอาชีพด้วยนะคะ โดยเฉพาะนี้เลยค่ะ
ครับแน่นอนนะครับผมสำหรับโปรแรกนะครับผมที่จะมีในส่วนของอาไททันแคปนะครับตัวเตี้ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของฟรีดาวนะครับผมแล้วก็ฟรีล้อแม็กหรือว่าเลือกรับเป็นทองคำหนักถึงสองบาทนะครับในส่วนตัวที่สองนะครับก็พระเอกของเราเลยก็เป็น Pajero Sport นะครับผมในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พร้อมกับบริการ ห้า ปีดูแลถึงใจครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับไม่แพ้กันนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Xpander Cross นะครับผมในอัตราดอกเบี้ยพิเศษสุดๆครับ หนึ่งจุด ห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แถมเป็นชุดขัดเคลือบแก้วแล้วก็ของแถมอื่นอีกมากมายเลยนะครับ
ค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็น Xpander จี ที นะคะ ดอกเบี้ยของเราเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะ ฟรีชุดแต่งรอบคันแล้วก็ฟรีชุดขัดเคลือบแก้วด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็น Triton Cab นะคะ สูงดาวอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็ Triton Double Cab เนาะ ส่วนลดของเราจะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทกันเลยค่ะ ส่วน New a t c h a แล้วก็ Mirage นะคะ ฟรีดาว แล้วก็ฟรี ไอโฟน สิบเอ็ด ขนาด หกสิบสี่ กิกค่ะ
โอ้น่าสนใจมากแคมเปญนี้นะครับผมนอกจากนี้นะครับผมเรายังเป็นมีในส่วนของ
ใช่
Mitsubishi นะครับ Super Surprise นะครับ Mitsubishi ผ่อนให้เลยนะครับผมเพียงท่านผู้ชมนะครับซื้อรถยนต์ Mitsubishi นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกสี่ นะครับมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับผ่อนให้ สี่แสน บาทเลยแล้วก็เป็นรางวัลที่สองนะครับลุ้นผ่อนให้ถึง
อืม
หนึ่งแสน บาทแจกทุกเดือนนะครับผมรวมถึงมูลค่าเยอะมากกว่าเดิมถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทเลยตรงนี้ยิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับคุณกวาง
อืม โอ้ค่ะ งั้นขอแจ้งอีกครั้งนะคะสำหรับ New Mitsubishi Xpander นะคะ ประสบการณ์ใหม่เป็นได้มากกว่าตัวใหม่ พรุ่งนี้เราจะมีแบบสัมผัสกันจริงเลยค่ะพี่พัฒน์เพราะพรุ่งนี้เราจะมีงานเปิดตัวกันแล้วนะคะสำหรับผู้ชมที่อยากรู้ว่าสวยแค่ไหนนะคะ ขอเชิญมาที่งานเราได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ ที่ Mitsubishi Nawamin Channel ค่ะ
ครับย้ำอีกทีนะครับ สิบหกถึงสิบแปด ตุลาคมนะครับที่ Mitsubishi Nawamin Channel ห้าสิบ นะครับผมก็ สำหรับนะครับไลฟ์นี้นะครับผมเราก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วก็แคมเปญต่างๆรวมถึงข้อเสนอสิทธิพิเศษไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไลฟ์หน้าเรามีกิจกรรมดีๆอะไรอีกก็ เราก็จะกลับมาเจอกันแล้วก็มาพร้อมกับการแจกของที่ระลึกอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กดอะไรครับ
กดแชร์ค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับผมให้การจัดกิจกรรมดีๆของทาง Mitsubishi นะครับผมของมิตซูนวมินทร์ห้าสิบแห่งนี้ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็มาพบกันกันใหม่นะคะ ในไลฟ์สดครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะเปียงเปียังเปียงเปียง
สวัสดีคร บ บ๊ายบาย